สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในช่อง Gundam Fish and Cat นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวปลาหางนกยูงและปลาบอลลูนและปลานีออนครับ แล้วก็ปลากัดด้วยนะครับ โอเคขั้นตอนแรกก็เปิดตรงนี้ถ้าปิดตรงนี้เขามันจะหายใจไม่ออกครับ และทีนี้ห้ามให้อาหารปลามันเยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะท้องแตกนะครับ ให้วันละเม็ดครับ
ล้างล้างตู้
ล้างตู้บ่อยๆ ล้างตู้ด้วยนะครับ เพราะว่าอาจจะมีฝุ่นได้ครับ แล้วก็ถ้าหินตัวนี้มันไม่สะอาดต้องไปขัดด้วยซันไลต์นะครับ ต่อไปขั้นตอน เดี๋ยว โอเค ต้องเปลี่ยนน้ำวันวันละวันนะครับ โอเค ผมจะมาเลี้ยง วันนี้ท่านผู้ชมครับมาดูปลานี่สิ ปลากานับครับ เอิมเตือน เตือนทุกคนด้วยนะครับ ห้ามไปห้ามให้ปลากัดสองตัวอยู่ด้วยกันไม่ได้ เพราะว่ามันจะกัดหางกันไม่ชอบกัดกันนะ โอเค ให้อาหารน้อยนะครับ ปลานี้ก็ให้อาหารน้อยเหมือนกันครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบายด้วยสิ
บ๊ายบายครับ